ไปกันต่อ. Let's see that boat. Nolan. It's a public health matter. Oh, you should have left when you still could, Joseph. I'm, I'm waiting for a client, and I always honor my contracts, my friend. Consider your contract cancelled then. The harbor's locked down, and you're your to the coming. Yes, and trouble's coming. We need to move. All right, you know what? I have better places to be. Ahan, I'm not. You've seen too much. You've no. seen too much. I'm under arrest. Look, come on. เอานะรู้ไหมตายโรเซวิเทลอะเซฟล็วกคอนอยู่ตรงนั้นอยู่กับมาเเตอร์แบรนนะรู้ไหมว่าฉันทำอะไรอยู่ตรงนี้มันบ้าไปแล้วสติอยู่แง่งตรงนี้มีเด็กอีกสำหรับเราด้วยนะโอเคโอเคเจอกันที่ ถ้าเจอถัดไปนี่คือใครแล้วกำลัอยู่ไหนหายแล้วผู้บุกลุกเฮ้ยไปเร็วแล้วเขาเฮ้ยพวกเซฟยิงให้อ่ะวิหารหลบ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 โอ้ยมันเวิร์ ตัวคัดมันอันตรายมากมันจะถูกฆ่านะขอแยกใช้เลิงโอเคเรซลิงไปกันเทาได้คนเรเซมนเวอร์ ไปแล้วไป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 ตรงกลางอ่ะแ่จังไม่ลินดีทานวกเขาทำไมกันเข่เาไรอะผับส่งบาดิใช่ไหมไฟนั่นไม่ใช่ไม,ม้ผับส่ oh, งมาตรงนี้ ต้องการทามากกว่านี้ไม่ใช่การทำความสะอาดบางคนยังไม่ตายไม่ได้ตายเพราะตกไม่ได้ป่วย,ยดย้วยล้ำด้วยอุ้ยของเก็บของรนอาหารเยอะมาก นี่มันพลัยุทธ์ของสงครามตอนที่เราได้โลดตดอรเซฟเราต้องออกไปจากเมืองนี้หย็บไม่ยังไปยัเก็บเขาอยู่ที่นี่หรือเปล่าเขาอาจจะมีเหตุผลที่เขาทำแบบนี้ ทิ oh, ทางนี้แล้วไป anyway. สายไปแล้วมีทหารยู่ตามหาแล้วมีหนูก็คือเรานี่เองอย่ากมาทางนี้ได้ไหมใส่หมวกอะทุนอีกไปยังไงก่อน มีนักข่าวอยู่ข้างบนด้่ยอย่ามาทางนี้ได้ไหมทางนู้นด้วยมีอะไรนะไหแ,แล้วไม่มีตรงนี้ไม่มีอะไร นี่เล็วอาหารเยอะมากอ่หนียังไงก่อนไหวไหมไม่รุ่นเป็นข้างบนได้ไหมน่าจะได้เดี๋ยวเรารอเข้าไปก่อน มากันไม่หยุดเลยค่ะงใกล้เรามากเกือบแล้วเกืบเกือบไเ,อบเอไปทางรน,นค่ะน,น,นะคะไปทางรน,นขอบคุณมากค่ะ

No point searching here. Hang à, dang yếu. Hang dang à, à, yếu. Hang dang có Hang dang yếu. Hang dang เ,เ,เก็บหนูเลยแล้วก็เก็บสรีบบรากไปเก็บเรียบร้อย

ไปดีกว่วาเก็บชนะขันดูเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาทางนี้

เลยไหกสิเลยมาไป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 ออยัยเห็นแล้วนะ อเค่อย okay. ๆเก็บที่จะหายไปทางโน้นทางโน้นแล้วเกาะมุมไว้ทุกคนเกาะมุมไว้

โอเคต้องไปทางนี้ป่ะฮะาตายแล้วดับแม่ Hidden โอเคเขาไปแล้วอย่ามาละจ้า อาเดินทีมากทุกคนเินมาทางนี้น่ะคืแค่ข่าอยู่ทางอ่นอ่ะค่ะมาทางนี้นะคะ ครับจะพาไปลดลว่าอยู่ทางข้างอย่าหาแล้วโอ oh. ้ไปไปไปต้องให้เร,เ,เรียบร้อยรงครับยังใช้ของเยอะอ่ะไว้ก่อนไปก่อน ขาอยู่นี่หรือว่าจะทำไม่ได้ใช่แล้วขอบคุณนะคะที่ไม่ทิ้งเราไปทำในงานดีจ้ะเขาตัวอยู่ไหนอยู่ในเมืองค่ะพร้อมที่จะออกไปมาแล้วลูกุเขาทำอะไรไปแล้วไปเอานะระวังตัวให้ดิตัวอะไรขึ้น นูกลังมาไปเอาฮิวโก้ด่วนๆกับคุณแม่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่รู้สิทำฉันตื่นอ้านนั้นเคอร์ฟิวมันเกิดกำลังอยู่นะกลับบ้านไปซะบอกความจริงฉันมาเรื่องโกหกได้แล้วไปไม่ไม่วิ่งทุกคนวิ่งทุกคนวิ่ง

เขาบอกแล้วว่าไม่จะเกิดอะไรขึ้นที่บ้านด้วยตรงนี้โอนบ้านมาทำได้อยู่แค่นี้เองอะไรเนี่ยโอ้โหไปทั้งประจานไม่นะไมยอมตาแล้วโนก นี่ิจะเข้าหรือเขาโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไฟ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 ตรงไปตรงไปตองไปอ้มันมาทุดทางขวาหลบซ้ายหลบซ้ายโอ,โอ้โอ้โอ้หลอกมาแล้วออกไปเข้ามาทางนี้อุอ้ยมันอำนาจของฮิวโก้ ทางของฮูโก้เรียกสูมาแล้วเขาหยียแล้วกวดานี้ายังดูู้ตกไปก่อนขึ้นขึ้นขึ้นวิ่งเฉียดวิ่งไปไหมันลวงแล้วฮิวโก้หนูเวนว้ยให้ไวให้ไว บถึงแล้วโอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยถึงแล้วอันลูกคุณทำทุกอย่างคุกบกป้องในที่สุดเขาอยู่ไม่ได้เดี๋ยวฉันเองฮิโก้ฮิโก้อยู่นี่พันทังโอ้โหแดนไปเลย ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นฉันรู้ว่าเธอโกรธใจเย็นใจเย็นใจเย็นดูโป๊ะได้โปรดไหวไหมลูกหนูตื่นแล้ววุ้ยหนู กันรู้พี่รู้เอะไรไขึ้นเราต้องออกไปตอนที่ทุกอย่างจะพงังทะลายลงมาใช่ลูคัสรออยู่ที่ท่าเรือคะ่ะไปกันฟังพี่นาดเล่เล่โอ้ อเมซิอเมซิอาแกเองดี๋ยวแม่แบกเองเดี๋ยวหนูทำเองค่ะเมืองนี้ไปแล้วไปหมดเลยล้วจะออกไปมันไม่น่าเลยน้องตื่นกอะไรขึ้นครับ ผมเวียนหัวจังไม่มีอะไรกลับไปนอนนะโอ๋อพังหมดมีใครเหลืออยู่ไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่าเหลือแค่เราตรงนั้นมี โอ้ความแค่นี้สายไปแล้วค่ะไปกันเถอะใครนอนเถอะฮูโก้ใช่ผมอย่ามองนะตัดตาไม่เสียเกิดอะไรขึ้นเออหนูมันทำลายอีกแล้วไม่นะไม่เรากำลังไปฮิวโก้ ันเป็นความฝันสาระของผมมันเป็นเพราะผมแต่เย็นใช่มันเป็นความฝันของผมใความฝันก็คือความฝันนะเดี๋ยวแม่ให้อะไรลูกที่เรือผมแน่ใหจะหยุันจริงจังขอโทษแม่จะหยุดมันอยู่ในมาเซ่เดี๋ยวจะหยุดได้มันไม่จริงแม่ก็พูดแบบนี้แม่โกหกแม่โกหกใช่ จเย็นะใจเย็นก่อนเสียใจแร้หได้นะแต่ว่าเราจะไม่ปล่อยพวกเธอลงไปนะต้องหาทางเราต้องหาทางจนได้แหละไงบ้างมาปลอดภัยลูคคัสขึ้นมาเร็วไม่ไหวแล้ว ยังดีนะที่ทุกคนอยู่ครบมาเจอวารานไปหวันแล้วเฉยโอเคอย่ามีใครตายนะสี่คนเนี้ยสี่คนนี้ตายฉันจะไม่เล่นเกมนี้ต่อไม่ได้นะฉันรับไม่ได้ฉันประคองมาตาั้งนาน ดีที่มีเรือไปเมืองใหม่กันเอจบแล้วขอบคุณที่ยังติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร้นะคะเมืองใหม่เป็นยังไงต่อไปนะร้าชมช่อต่อไปค่ะ